กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์ถึงอดีตลูกสะใภ้แอฟ รู้เลยรักขนาดไหน เปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์ถึงอดีตลูกสะใภ้แอฟ รู้เลยว่ารักขนาดไหน เดินทางมาถึงวันสุดท้ายสำหรับการสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟทักษอร จากไปด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาร่วมงานกันเยอะมาก คนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวัน ซึ่งในวันนี้ตระกูลเตชะณรงค์ร่วมฟังสวดพระอภิธรรมคุณพ่อแอฟทักษอร โดยมีทั้งคุณปู่ไพวงษ์ภูผารวมทั้งน้องสาวทั้งสองคนของสงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่ายกครอบครัวมาส่งกำลังใจให้แอฟทักษอรล่าสุด เปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์โพสต์ถึงแอฟทักษอรน้องปีใหม่ ในวันที่ต้องส่งคุณพ่อแอฟครั้งสุดท้าย โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้ออกมาโพสต์ภาพของแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ลูกสาวช่างเหมือนกับคุณแม่จริงๆ และก็ยังมีปู่ ขอบคุณทรัสโตมีเดียค่ะ